สวัสดีครับ ไม่ฮอนโยมาเซโย เขาพูดอย่างนี้หรือเปล่า ตอนนี้เสียงทุกคนตีกันประหนึ่งอยู่ในการชุมนุมบางอย่าง อยากจะบอกว่า พวกคุณรู้ไหมครับ ว่าเพลงตะกี้เนี่ยทำผมตื่นเต้นขนาดไหน กลับไปนอนคิดอยู่3 วัน 3 คืนโอ้ยมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ ถึงเราจะหน้าละไม้คล้ายคลึงเกาหลีนะ แต่ใจจริงๆเนี่ยมันลูกอีสานแท้ๆเลยละ ก็ เสียงมาจากไหนครับ นะสวัสดีตรงข้างซ้ายสวัสดีตรงกลางสวัสดีข้างขวาสวัสดีข้างบนด้วยนะครับอีกรอบนึง โอ้ตรงบันไดด้วย แหมเราไม่ลืม วันนี้ทุกคนอยู่ในคอนเสิร์ต Kacha เคป๊อป ใช่ อย่างที่เราเกริ่นไว้ใน Twitter เมื่อวานนะครับว่า K-POP มันหมายความว่าอะไร เรายังไม่บอกมันจะค่อยๆมากับเพลง ยังไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวผมเฉลยเองหลังจบเพลงโอเคไหม เดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้ามีโอกาสเรามีเวลาว่างเยอะเราจะเอาเพลงเกาหลีมาฝากอีก ถึงมันจะยากก็เลยครับแต่เดี๋ยวผมจะลองดู เพลงต่อไป เป็นเพลงไทย แต่ มันมีกลิ่นของความเป็นเกาหลีอยู่ ซึ่งพอดนตรีขึ้นปั๊บ เสียงมาจากตรงไหนครับ มันเกาหลีตรงไหนครับ จำได้แล้วคนนี้แหละ เอาเป็นว่าเพลงต่อไปขึ้นมา ทุกคนต้องร้องอ๋อแน่นอนอย่าลืมร้องยัง แม่ อย่าลืมนะพอเพลงขึ้นปั๊บอ๋อเลยนะครับ อ๋อ อ๋อยังครับ เมื่อก่อนไม่เคยได้คิด ที่ยังไม่เคยจะรู้ ไม่ได้ดูว่าในสิ่งที่กระทำจะมีบางคนเสียใจ จนมาจบตรงการแยกทาง ทุกๆอย่างที่เคยทำไว้ ก็ได้กลับมาเตือนย้ำใจให้คิดว่าฉันโง่แค่ไหน อยากจะหมุนเวลาให้กลับยังไงก็ไม่ย้อนมันคืนได้แล้วได้แต่ขอให้เธอได้โปรดอภัยให้กัน สักครั้งจะยอมได้ไหม ช่วงชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตายหัวใจมันทนไม่ไหว มันคอยแต่มองร้องหาว่าเธออยู่ไหนและเป็นอย่างไร กลับมาหาฉันได้โปรดเธอนะคนดีต่อจากนี้ที่เคยร้องไห้ จะไม่ทำให้เธอต้องช้ำและเสียน้ำตากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมรักกันอย่างเก่า อ๋อ เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหล ว่าฉันละอายที่มีบางคนเสียใจ จนมาจบตรงการแยกทาง ทุกๆอย่างที่เคยทำไว้ ก็ได้กลับมาเตือนย้ำใจให้คิดว่าฉันนั้นโง่แค่ไหน อยากจะหมุนเวลาให้กลับยังไงก็ไม่ย้อนมันคืนได้แล้ว ได้แต่ขอให้เธอได้โปรดอภัยให้กัน สักครั้งจะยอมได้ไหม ช่วงชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตายหัวใจมันทนไม่ไหว มันคอยแต่มองร้องหาว่าเธออยู่ไหนและเป็นอย่างไร กลับมาหาฉันได้โปรดเธอนะคนดีต่อจากนี้ที่เคยร้องไห้ จะไม่ทำให้เธอต้องช้ำและเสียน้ำตากลับมาเป็นอย่างเดิมได้ไหม รู้ว่าแผลที่ฉันนั้นได้ฝากยากจะลบมันไปจากใจ แต่ว่าขอได้ไหมให้เป็นฉันได้ไหม ให้ฉันรักษาเธอเอง ช่วงชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตายหัวใจมันทนไม่ไหว แต่คอยแต่มองร้องหาว่าเธออยู่ไหนและเป็นอย่างไร กลับมาหาฉันได้โปรดเธอนะคนดีต่อจากนี้จะเคยร้องไห้ เธอไม่ทำให้เธอต้องช้ำและเสียน้ำตากลับมาเป็นอย่างเดิมได้ไหมรักกันอย่างเก่า อยากจะพูด ว่ารักเพียงเธอ คนเดียว